พามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่น่ารักดีนะครับ ที่โครงการ Flo by Sansiri เนาะ ที่บอกว่าห้องมันน่ารักเนาะ ห้องมัน สี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ แต่ว่าได้ two bed one bath นะครับ แล้วก็ราคาประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านนะครับ ราคาเริ่มต้นนะ ก็แล้วแต่ชั้นความสูง แต่ที่บอกว่ามันน่ารักคือผมว่าฟังก์ชันมันดูกลมกล่อมดีเนาะ เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับ เดินเข้ามาโซนแรกนะ ก็จะเจอครัวอยู่ทางซ้ายมือ จริงๆเขามีแอบบิวเป็นเหมือนตู้เก็บของอะไรไว้ให้ตรงนี้นะครับ ห้องนี้มันเป็นห้องที่อยู่ ต้องคิดภาพว่าตึกมันเอียงมาอย่างนี้ เหมือนตึกมันเอียงมา แล้วห้องตรงนี้มันอยู่ตรงมุมที่ที่สองสองฝั่งมันบรรจบกันนะ ดังนั้นห้องมันจะมีความเฉียงนะครับ คิดง่ายๆ ห้องมันคล้ายๆเป็นตัว V นิดนึง แต่เรามาดูกันว่าด้วยความเป็นตัว V เนี่ยเขาเขาจัด layout ยังไงให้มันลงตัวนะครับ โซนตรงกลางนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ จริงๆโต๊ะกินข้าวเนี่ยสำคัญนะ เขาจัดสรร layout เนี้ยเขาวางโต๊ะกินข้าวเป็นโต๊ะกลมเนี่ยมันแทบจะเป็นเอ่อ is a must อะสำหรับห้องนี้ต้องวางโต๊ะกินข้าวกลมนะ เพราะว่าพอโต๊ะกินข้าวกลมมันคือคนเดินได้รอบนะ ตรงนี้ห้องมันเป็นถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ห้องมันไม่ได้เป็นมุมฉากกันหมดใช่ปะมันจะเป็นเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับพอมันเป็นเฉียงเฉียงแต่เราใส่กลมเข้าไปเนี่ยมันก็จะรับกับพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่ะครัวตะกี้ว่าไปแล้วนะครับ ครัวก็ทำมาได้ยาวประมาณเมตรแปดสิบนะ ครัวถือว่ายาวอยู่นะครับ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับ
ยินดีต้อนรับสู่แสนสิริแฟมิลี่
ห้องนี้ living มันสวยนะ ที่บอกว่า living มันสวยเพราะว่าดู bay ตรงเนี้ยเห็นไหมมันเป็นบานเลื่อนนะครับสามตอน แต่ว่ามันเป็นสามตอนที่เป็นแต่ละตอนมันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ที่สะดวกสบาย
นะครับ ตอนหนึ่งมันประมาณ ผมว่ามันมีสักแปดสิบเซนอะไรเงี้ยสามตอนมันก็สองเมตรสี่สิบนะมันก็จะได้ความรู้สึกว่ามันมี span ระยะดูทีวีที่กว้างนะครับ แล้วก็ช่องแสงนะค่อนข้างกว้างนะครับ บวกกับวิวฝั่งนี้นะ มันมองไปก็เป็นแบบเขียวๆอะไรเงี้ยของอีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้เราอยู่ชั้นห้านะมันจะเป็นชั้นที่มีสวนส่วนกลาง แล้วก็มองไปข้างล่างมีเขียวๆด้วยดูสวยดีอ่ะสิ่งที่ดีก็คือระยะดูทีวีดี แล้วก็แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะนะครับ จริงๆแล้วโซฟาเนี่ยสามารถจะวางใหญ่กว่านี้ได้ด้วยนะ แต่ว่านี่เขาเลือกวางโซฟาให้แบบเป็น สองจุดห้า seat อะเป็น two seat นะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวเราเดินรอบนิดนึงนะ ก็จะมีห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองมีห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดู master กันก่อน ที่บอกว่าผมก็จะย้ำเลขเดิมนะ สี่สิบแปด ตารางเมตรเนาะแต่ห้องนอน master เนี่ยมันใหญ่นะครับอ่ะเดินเข้ามาเจอตู้เสื้อผ้านะครับ มันมีความหน้ากว้างในการนอนนะ อันนี้วางเตียง king size แล้วนะครับ ตู้เสื้อผ้าวางเตียง king size แล้วต่อด้วย bay window นะครับ daybed นะครับ daybed อีกนะครับ daybed ยังมีความลึกนะ บางที่ผมทำเนี่ย daybed มันแค่ สี่สิบ เซน แต่เนี้ย daybed มันได้ หกสิบเจ็ดสิบ เซนเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาแล้วดูลงตัวมากๆเลยนะครับ เนี่ยนั่งอยู่ระยะระหว่างเตียงก็ยังเยอะ <coughs> ในการตกแต่งนะครับเขาก็บิ้วแบบง่ายๆนะ บิ้วผนังสีเข้มๆหน่อย มันก็ดูแบบดู calm ดูสงบดีนะครับ แล้วก็ใส่ accent สีเขียวมะกอกเข้าไปนะครับ เป็นมะกอกแบบ earthy earthy หน่อย สวยดีนะ แล้วก็ห้องนี้มันจะมีประตูที่เข้าห้องน้ำได้ด้วยนะครับ ก็คือด้วยความที่มันเป็น master bedroom เนาะ ก็จะสามารถเข้าห้องน้ำผ่านทางนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันตอนท้ายนะครับ เออ ดีเลยอ่ะ คือไม่ไม่คิดว่า สี่สิบแปด ตารางเมตร มันจะจัดห้องนอนออกมาได้ใหญ่อย่างนี้นะ ส่วนห้องนอนที่สอง <coughs> ห้องนอนที่สองนะครับ ก็ ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันใหญ่อยู่นะ คือถ้าทั่วไปเนี่ย สมมุติว่าเราคิดว่า สี่สิบ กว่าตารางเมตร two bed เราต้องคิดว่า เอ่อ second bedroom มันจะต้องแบบวางแค่เตียง สามจุดห้า ฟุตหรืออะไรเงี้ย แต่เนี้ยมันไม่ใช่เว้ย มันเตียง ห้า ฟุตวางสบายๆ แล้วก็ยังมีโซฟาที่นั่งนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าด้วยนะ ก็คือมันจัด space ค่อนข้างดี เดี๋ยวมาไล่ดูกัน ผมว่าห้องนี้เป็นตัวอย่างของความที่ห้องมันเป็นตัว V เนี่ย แล้วเขาจัดยังไงมาไล่ดูกันนะฮะ อย่างมุมนี้เห็นไหมมันเป็นมุมที่มันสอบเข้าไป มันไม่ได้ตั้งฉากนะ มันเฉียงเข้ามานะครับ แต่เขาก็เลือกที่จะวางเป็นแบบ armchair หรือเป็นมุม corner น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย มันก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูรับกันไปนะครับ ถ้าไม่มีอันเนี้ยมันจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกำแพงมันเฉียงนะ แต่อย่างเงี้ยมันไม่เฉียงแล้ว แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะ บานตู้เสื้อผ้าบานหนึ่งนี่หกสิบเซนได้เลย บานค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วแสนสิริเขาก็ออกแบบเนาะ ให้ตู้เสื้อผ้าใช่ไหมอ่า ไล่ดูตู้เสื้อผ้ามันก็โค้งไหลมาตรงนี้ ไหลมาแล้วกำแพงมันก็โค้ง อันนี้คือกรุขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันโค้ง โค้งไปแล้วก็ไปรับกับหัวเตียงเงี้ย เออ มันเป็นดีไซน์ที่แบบเล็กน้อยนะ แต่มันทำให้ห้องที่มันเป็นคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรเงี้ย มันมันดูเป็นห้องที่มันดูลงตัวขึ้นนะครับ integrate ในส่วนของตู้หัวเตียงผนังรวมเข้าด้วยกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ผนังนี้ก็ยังทำเป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะ ก็วางของได้นะครับ ก็ผมว่าห้องนี้มันโชว์ความแบบว่า ลูกเล่นน่ะนะครับ มีลูกเล่นในการดีไซน์ interior แล้วก็ เอ่อ space ข้างในก็ยังดูดีด้วยนะ เป็นห้องที่ดีเลยนะเออผมก็ชอบห้องนี้นะ ชอบทั้งในมุม interior นะก็ แล้วก็ชอบทั้งในมุมถ้าเป็นคนอยู่อาศัยมีที่นั่งมีเตียง ห้า ฟุต โอ้มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นน้องๆ master bedroom แล้วเนาะแต่ว่าเขาจัดเป็นนี่เป็นแค่ second bedroom เนาะ ถัดมานะครับท่องไว้นะ สี่สิบแปด ตารางเมตร แต่ว่าได้ living มี space ได้ห้องนอนแต่ละห้องใหญ่แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็น Jack and Jill เนอะเข้าจากทาง master ได้แล้วก็เข้าจากทาง living room นะ ก็มีเอ่ออ่างล้างมือสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็โซน shower นะครับ ที่นี่ก็เป็นมาตรฐานที่เขาจะทำที่เก็บของไว้ให้เนาะก็สามารถที่จะวางสบงสบู่อะไรตรงนี้ได้ ผมว่าดีไซน์อย่างเงี้ยดีน่ารักดีนะครับ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้นะครับ ประมาณนี้นะก็ <coughs> ที่ดูมาผมว่า ผมชอบพวกห้อง สี่สิบ กว่าตารางเมตรของที่นี่นะ ทั้ง type แบบ สี่สิบหก ทั้ง type แบบ สี่สิบแปด นะเขาจัดออกมาได้ดูลงตัวดี แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะหาเป็นแบบ two bed two bath จริงๆที่นี่ก็มีนะครับ ห้องก็ไซส์น่าจะสักประมาณ หกสิบ ตารางเมตรก็ลองเข้ามาดูเข้ามาติดต่อเซลล์ได้แล้วกัน นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ไปก่อน สวัสดีครับ